ครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีนะครับผม สวัสดีครับ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องแรกเลยครับ ที่ได้เล่นกับน้องเป็นแบบ
อืม
line up จริง ๆ เลยครั้งแรกชื่อเรื่องว่า
เต็มๆเนาะ รักครูเท่าโลกนะครับ Love You Teacher ครับ
Love You Teacher ครับเป็นเรื่องแรกเลย
อืม
แน่นอน
โอ้ย
เอ้ยมีนะ ผมว่า
จริงๆ
มันครบรสอะเรื่องเนี้ยมันจะมีทั้ง
เออ
part ที่เป็น comedy แฟนตาซี
ใช่ แล้วก็มีcomedy นี่ผู้กำกับบอกว่าให้พูด comedy กี่โมง
กี่โมง
<laughs> มีแฟนตาซีแล้วก็มีโรแมนติกด้วย
เยอะ
ก็เป็น feel good อบอุ่นหัวใจครับผม
ครบรสครับ
เรียกว่าพอเปิดตัวใน line up แล้วเป็นยังไงบ้างคะแซนต้าเรา
อ่า
ก็ถือว่า
<laughs> ตื่นเต้นครับผมตื่นเต้นกับผลงานนี้มาก
เออ
แล้วก็จริงๆอ่ะแอบกังวลด้วยว่าแบบจะออกมาดีไหมวะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เขากังวลมากว่าเขาอะเล่นพอเขาต้องเล่นเป็นเด็ก7 ขวบ
อืม
ว่าเขาจะเล่นดีไหมไม่ดียังไงเขาก็จะถามตลอดกับพวกพี่ๆแต่จริงๆอยากจะบอกว่าดีมาก
อันน่ะ
จริงๆจริงๆขนาดยังไม่ได้เวิร์กช็อปยังไม่ได้อะไรนะแต่ดูแบบดูเป็นเด็ก
ชอบใช่ไหม
ชอบเลยชอบเลย
ชอบอะไร
เด็ก7 ขวบ
<laughs>
อ่ะแล้วในฐานะรุ่นที่ผ่านตรงนี้มาก่อนนี่แนะนำอะไรยังไงบ้างคะมาวันนี้
ครับ
นี
โอ้โหก็จ่ริงๆก็ไม่ได้แนะนำอะไรจริงน้องก็เก่งอยู่แล้ว
เอ้ยโอ้ย
ก็ มีอะไรก็ปรึกษาได้ตลอดแล้วกัน
เออ
อ่ะแล้วในเรื่องพี่เพิร์ธยังไงบ้างคะในเรื่องนี้
เรื่องนี้ก็จะเป็นครูพบเมฆครับ
อืม
ก็คือเป็นคุณครูที่ไม่ชอบเด็กเลยแต่เราต้องเจอเด็กเพราะว่าเราตามแฟนของเรามา
ใช่ อืม
ก็ทำให้ โหต้องปวดหัวกับเด็กอยู่แล้ว
อืม
แล้วกลับกลายเป็นว่าตัวของ
ของน้องโซล่าเนี่ยกลับไปเป็นเด็กอีก
โซล่าเนี่ย เพราะว่าเกิดอุบัติเหตุรถชน
เกือบใช่
ก็เลยต้อง กลายเป็นว่าต้องเจอเด็ก24 ชั่วโมง
อา
ก็ต้องมาลุ้นกันว่า ความสัมพันธ์ทางเนี้ยมันจะรอดยังไง
เออ
แซนต้าคือรถไปไกลมาก
ครับผม
ครับ
เป็นยังไงบ้าง
ก็น้องโซล่าครับจริงจริงๆชื่อโซล่าครับก็เป็นครูที่แบบจะขั้วตรงข้ามกับ
อืม
ครูพรหมเมฆเลยก็คือจะเป็นครูที่แบบรักเด็กมากจะเอ็นดูเด็กมากอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าพอเกิดอุบัติเหตุปุ๊บเรากลายไปเป็นเด็ก7 ขวบอีกครั้งหนึ่ง มันก็จะมีปมให้ทุกคนตามมารอติดตามกัน
อันนี้นะครับ
spoil ไว้ก่อนนิดนึงครับ
ตอนนี้ถึงขั้นตอนไหนแล้ว
โอ้โห
<laughs>
ยัง
เรียกได้ว่า
ว่ายังอยู่ในไข่
ก้าวแรกแล้วกันครับเป็นก้าวแรกพร้อมๆกับทุกคนนี่แหละ
อืมนี่
ก็ น่าจะเป็นอยู่ในช่วงเขียนบทกับอะไรพวกนี้อยู่
ก้าวแรกที่เตรียมจะก้าวไปพร้อมกัน
ครับ
ใช่ครับ
เนี่ยก้าวแรกไม่เป็นไรก้าวต่อไป
ก็ต่อไปไฟไหม้สบงอะไรอ่ะก็ตลกแล้ว
ไป
แต่ว่าจริงๆแล้วเรามีโอกาสทำอะไรมาด้วยกันแบบเยอะมากอยู่แล้ว
ครับ
เรื่องนี้สบายมากพร้อมเลย
พร้อมนะผมรู้สึกว่าผมได้ละลายพฤติกรรมกับน้องในเรื่อง
<laughs> ครับ
Perfect 10 Liner ไปแล้ว
อา
แล้วค่อนข้างที่จะสนิทมาก
ครับ
ต่อไปน่าจะกัดกันแล้ว กัดกันแบบสนุกสนุก
<laughs> เฮ้ยไม่พวกเรารักกัน
รักกัน ก็แน่
ก็ได้
รักกันจ้ะ
<laughs> รักรักรักครับผมก็
นี้นี่คือมีแผนอะไรยังไงบ้างเพราะว่าน่าจะเปิดกล้องหรือจะแบบอะไรยังไงเมื่อไหร่
ผมว่าน่าจะช่วงกลางๆปีหน้าเพราะว่าเรามีติดซีรีส์เก่าของพวกเราอยู่
กลางกลางปี อืม <laughs> ใช่
ของต้าก็คือ Revamp
ใช่ครับผม
ผมมี Scarlet Heart อยู่
เออ
ก็เลยที่ยังไม่ได้ถ่ายก็เลย้
โอ Scarlet Heart
ยาวๆฮะยังไม่ทันเริ่มเลย
ยาวๆ
Scarlet Heart
เออ ครับ
ว่าปีหน้าอาจจะได้เริ่มเห็นบ้างแหละแต่เป็นอะไรบ้าง
อาจจะเป็นปลายปีไม่ก็กลางปีฮะถ้ามีโอกาสเร็วขึ้นมาหน่อย
ใช่ ครับผม
แต่ระหว่างนี้เราก็จะมี Perfect 10 Liner อยู่
ใช่
ยาวๆไป
ให้ทุกคนรอติดตามนะครับ 24 ตอน
ครับ ดูให้ตาเปียกเลย
<laughs>
ดูเรื่องนี้ให้ชินตาก่อนแล้วเดี๋ยวไปเจอกัน7 ขวบ
นี่ใช่ครับผม
ใช่ รับรองว่าแตกต่างแน่นอนฮะ
แตกต่างสุดๆทั้งภพเมฆแล้วก็ทั้งโซล่าเลยครับผม
น่ารักแน่นอนครับ
นี่ ครับผมก็ฝากด้วยนะครับผมเรื่องนี้พวกเราจะตั้งใจทำให้เต็มที่นะครับผมก็รักครูเท่าโลกนะครับ Love You Teacher
ครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับพี่องค์ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
ครับ